เก้าแปด
เออเก้าเจ็ดเก้าแปดเท่านั้น
จ้า
เลขสองตัว
อันปูว่ากุ้งมีเจ็ด กับเก้าเจ็ด
อืมอืม
บานนี้นกมาห้องบอก
ใช่กูไปเฮ็ดศูนย์ ศูนย์หนึ่ง สี่
อันนี้คืออันเก่าอันเก่าปูอันอันปู ฝันว่านกมาห้องบอกข้างหู
เจอันนี้บอก
จ้า มามาย้ำตัวเลขปู
อืม
โค้งสุดท้ายแล้วดิ
อืมก็สุดท้าย โอ้ฝันน้อย
ฝันหน่อยๆ
เออ เมื่อมันได้เว่าฟังอยู่บ่ฝันเฮ็ดทาง
บ่
ว่า
ฝันตั้งแต่นกห้อง
เจ้
มีแต่นกห้องบอกเลขเท่านั้น
ฝันหมก้อนนี่เลยบุวันนี่มันก้อนนี่แหละ
ฝันว่าจังได
ก็เรียกติดเก่าอีหลี
เลขไม่เก้าบ่ปู
แน่คือ
อืม
ที่ไปหา มันมีหยังก่อเหือตะกี้งวด
หืม
ที่ต้องงวดน่ะสามตัวมีหยังก่อแปด
นกห้องที่
นกห้องนั่น
เออนกห้อง
สองเก้าแปด
นั่นก็มีเก้าตัว
สองเก้าแปดครับมัน
อืมบาทไหนกะสองแปดกับสองหา
สองห้าสองแปด
มันบอกเรียงกันลงมาดิ สองเก้าแปดสองเก้าแปดสองเก้าแปดสองแปดสองหาสองแปดสองหาเอาสั่น
<laughs> ก็เว้าดีแท้
กูก็เลยเอากูก็เลยเอามือมาปัดหูกูจังสิกูเลยหูเมีย
มาตามต่อมาย้ำโค้งสุดท้ายพี่น้อง
จ้า ก็ยังเป็นตัวเก่าอยู่เนาะปูเนาะ
เออ
ปูมั่นใจบ่บาดนี้มาย้ำตัวเลขพี่บาด
แต่ว่ากูโหลดมันมันใจที่นั่นอันสองหานี่ด้วยไร
สองหา
เออ
มั่นใจตัวสองหาหลาย
เออ
มักสองหาเด่นสองหาเลยเนาะปู
อืมสองหาก็ขึ้นมา
เอา
บาดนี่
เดี๋ยวมาสมมติเลข
นกเนี่ยมันมานั่นรุ่นดิ นกมันมาห้องบอกรุ่นดิ
จ้า
บาดนี่ กูฝันว่าอัน กูย่างไปเนี่ยมันก็เป็นห่วยลง เขาใส่ใส่ไว้กูบ่ได้ใส่ดิ
อืม จ้า
ตากูเห็นโยกใส่ข้าเนี่ย ใส่กับใส่ห่างๆดอกที่เป๋ๆจักหน่อย บางกูกายไป กายไปแล้วจักจะไปหาผู้ใดถ้าว่าเห็นเขาอยู่กูเลยกลับขึ้นมา
จ้า
กลับขึ้นมามาเลย กูเลยเบิ่งไส้หลังเก่าหนละ เฮ้ย มันคือถือกุ้งคักแถวบ้านโอ้ยกุ้งก็ได้ไส้อะไรวะจังซี่ บ้านนี้ว่าไส้เจ้าของดิ
ค่ะ
ต่อไปว่าผู้ใดมาใส่ไส้ไว้ว่าซั่นบัดกลับขึ้นมาว่าไส้เจ้าของ บ้านว่าไส้เจ้าของ กูก็ดึงเอารถดิ ดึงออกมา มายกขึ้นบ่อยกุ้งนี่
มีแต่กุ้ง
อันนี้ตั้งแต่กุ้งขาวจานผ่านจะมากูเทกใส่หยังกูจื้อบ่ได้ ไม่ได้แต่เทกใจอยู่ จังว่ากูว่าเนอะบ่มันเก่า กูก็นั่นมันเช้ามากูก็เลยว่าอ่นยายฟังดู บ้านนี่ก็ กูก็นอนตีอยู่นั่นละ เอาไส้เอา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 กุ้งแล้วนะ กูหูเมีย
ค่ะ
กูก็เลยมานอนตีไส้มันเป็นหยังเนาะเนาะว่าซั่น บ้านนี้รับไปอีก รับไปนกเลยมาห้อง นกในห้องรุ่นนี้ กูก็เลยคิดว่า ห้วยนกบอกนี่สองเก้าแปดนี่ มันมันคือคือกันกับฝัน กูฝันว่าได้ยามเอากุ้งอยู่ในไส้แท้ว่าแต่แม่ มันสิบ่เป็นเก้ามันสิบ่มีเก้าวิดีเพราะว่าซั่น แต่ว่ายามมื้อเช้ามาก็เลยเว้าให้ยายฟัง
จ้ะ ยังเป็นฝันอันเก่าอยู่เนาะปูเนาะ
อืม แต่ว่าเนี่ยไส้มันกูก็เลยบ่จักคำสิตี กูรู้จักสิตีว่าจังไดกูก็เลยตีว่าเก้าหนึ่ง มันไส้หลังเดียวเด้ แล้วก็เก้า ตีใส่กุ้งเท่านั้นกุ้งก็เป็นเก้า กุ้งก็มีเกล็ดก็สิบ่เป็นเก้าเกล็ดซะบอกกูเลยคิดว่าจังซี่
อืม
กุ้งก็มีเกล็ดดิ
เอาปูมีเกตอยู่บ่ปู
มันก็มีเกล็ดน่ะเนาะกุ้งแหม
โอ้
กุ้งมันก็เป็นเกล็ดนี่เจ้า
ปูสิตีเก้าเจ็ดเก้าหนึ่งบ่
อ่า ตีเก้าเกล็ดตัวนึง
เก้าเจ็ด
อืม
อืม
มันบ่มีวันสิตีมันตีได้ทำนั้น
เอาเลขนกบอกรถแล้วปู
นกนกบอกกันกับมันก็สองเก้าแปดเนี่ย
ค่ะ
เออมันเลขมันติดเก้าอยู่แล้วล่ะทักเซลเก้ายัง
เก้าเจ็ดเก้าแปด
อ่า อ่าเก้าเจ็ดเก้าแปดเท่านั้น
จ้า
เลขสองตัว
คันปูว่ากุ้งมีเจ็ด ก็ต้องเก้าเจ็ด
อืมอืม
บาดนี้นกมาห้องบอกก็สองเก้าแปด
อืม
ก็เก้าเป็ดเออเก้าเป็ดพะนะเก้าเจ็ดเก้าแปดรถแล้วปู
ก็เท่านั้นแหละไม่เท่านั้น บ้านกูมามาฝันมันขึ้นว่านบ่มันขึ้นก้อนนี่บ่
ค่ะ
จะมันกูเสียงเลขตัวใด กูเพิ่นเอาถิ่มแล้ว กูเสียงเลขเจ็ดศูนย์ดิ
อืม
บ้านนี้มาฝันจังไดจังว่าฝันว่า กูจะสิไปอีหยังกูละล่ำทางไปคือจังทางจังสี่แหละมันหังมีปลาอยู่ข้างขางมัน ปลาโคกนี่ไงกว้างๆบ้านกูก็ย่างไปย่างไปย่างไปไปผู้เดียว
จ้า
สร้างจังไดจังขวมทางมาเพื่อหากูพี่ มาบ่มาใกล้กูดอกมาทั้งสั้นละแล้วก็มาก็ไปพุ่น
จ้า
สร้างสองสามตัวพุ่นนี่ ตัวสองตัวน้ำก้นกันไปพุ่นบาดไปกูก็ไปพี่ บาดนี่ตัวหนึ่งขวมมาอีก ขวมมาอีกคนเอ้ยมาใกล้กันเด้อว่าซั่นเด้
สร้าง
<laughs> จ้างบอกจ้างกูย่านช่างไร
<laughs>
<laughs> อย่ามาใกล้กันเด้อไปคนละทางมาสั่นมันก็ไปพุ่นละ งานมันคนกันไปพุ่น บ้านกูก็ ได้ผู้เมีย
อืม
กูเขาจะโอ้ยมันติดติดมันจะติดเก่าอีหลีเนี่ยเด้อไผว่าบ่มีเก่าก็ต้องติดละเก่าเนี่ยว่าจังได๋
เอามื้อนี้
อ่า
ปู
ฮะ
มื้อนี้มาเพิ่มเติมคือเก้าเจ็ดแม่นบ่
เออเพิ่มเติมเข้าเก็บ
เก้าเจ็ดเท่านั้น
มันบ่มีบอลตีเด้อกุ้ง
เราไปตีเอากุ้งอยู่ในไส้
อืม
อืม มีบอลตี
เก้าเจ็ด แล้วก็มาฝันเห็นสร้างอีก
เออมาผ่านยันทางนี่นะ
ฝันฝันเห็นสร้างฝันเห็นสัตว์ใหญ่นี่โชค
อ่าตั้งกูก็เลยว่าป้า มันต้องติดเก่าว่าใจเลยป้านกูก็รับอีกดิเสียง
อืม
รับอีกฝันแบบเก่าอีกที่บ้านนี่ก็ก็ย่างไป ย่างไปเรื่อยๆย่างไปย่างไปไปมาอีกที่สร้างบ้านกับความมาหากูคือเก่า มากูบอกว่าซ่ามันเนี่ยมันก็ไปเพราะมัน มันก็ล่อมาข้างกูไปแล้วมัน ความทางมันก็มาพี่แต่ว่ามีผู้ยิ่งอยู่พวกเขาเจ้าว่ามาหาเก็บเห็ดก็ตัด ก็เจ้านำคนสร้างมาแต่ว่าสร้างความไปแล้ว นี่นี่ก็กูคิดว่ามันจะมีเก่ากว่าคักเลย
มีเก่าคักๆติ
อืม
โอ้รับแล้วยังมาฝันเติมอีกอยู่
เออก็มีเท่านั้น เออไม่ไม่ไม่
สร้างตัวเก่ายังมาอีกอยู่
อืม
แต่ว่าถ้า
ว้าย
เลขเลขเก่ายังมาอีกอยู่ไหมสร้างมันก็เป็น
เว้าแล้ว
อืม
เก่าตัวแต่เก่า
ถ้าเว้าแล้วตาเล่าก็ บ่ได้ฝันอีหยังอีกคือกสิแม่นตัวเลขยกบอกนี่ล่ะ
อืมครับ
เส้นท่านว่าจั่งใดเส้นท่าน
บ่บ่เห็นโทรมาไหม
พอเห็นโทรมาเลย
บ่
มีผู้ถามหาน้องเส้นท่านอยู่
เจ้
เส้นทัน เงียบพักไปตีเนาะ
กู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 มาเฮ็ดไว้อันอันหนึ่ง เขียน กูมาเฮ็ดไว้ศูนย์หนึ่ง แล้วก็ปา นี่อย่างเนาะตัวนี้กูเขียนไว้อยู่หั่นอยู่
เฮ็ดหยังกู้น้ำตาเทียนบ่
บ่ กูความกูคิดคาดที่เสียดอก
อ่า
แต่ว่าฝันคือบ่ฝัน
อืม
ฝันคือบ่ฝัน
ฝันคือบ่ฝัน
มือนี่มันไปแง่หีคน
<laughs>
แง่แง่หูหีคน
อ่า
หูหีมันก็สิบ่เป็นหนึ่งบ่ทันนี้ ว่าเป็นศูนย์บ่ทันนี้
เอาสิบ่หนึ่งสี่บ่
เออ
สี่หนึ่ง
เออบาดนี้ นิ้วมือ นี่ก็เนาะ
จ้า
เจ้าว่ากูคิดว่าโอ้ เอาเลขเลขสองสองตัวกูก็เห็น ไว้กูก็เห็นศูนย์ ศูนย์หนึ่ง แล้วก็สี่หนึ่ง
อันนี้คืออันเก้าอันเก้าปูอันอันปู
นี่บ่
ฝันว่านกมาห้องบอกข้างหู
เจอันนี้บ่
จ้า มามาย้ำตัวเลขปู
อืม
โค้งสุดท้ายแล้วดิ
อืมก็สุดท้ายเลย
ค่ะ
อืมยังหาสัญญาณได้พี่น้องต้องขออภัยนะครับ
แม่น เลขออกวัน
เมื่อวันเสาร์
นี่ว่าวัดเสา ที่สัญญาณบดีสัญญาณหลุดนะครับ
มือตัวนี้เนาะ
ได้แล้วเออมือฮื้อ
มืออื่นวันศุกร์มือวันเสาร์
เออเออวัน
เออพี่น้อง สัญญาณบดี สัญญาณบดีต้องขออภัยได้พี่น้องย่างออกมาแล้วย่างมาหาสัญญาณนะครับ อยู่กับคุณตา ย่างมาหาสัญญาณได้พี่น้องเด้อต้องขอโทษขออภัยนะครับ
เราบ่คักหมกคักใจละ
บอกคักว่าบ่จักสิซื้อนะ
จ้ะอยากเฮ็ดเบิ่งว่ามันสิมาเข้ากันกับความฝันบ่สิตรงกันบ่ติ อ้าวพี่น้อง เอฟ ซี พิจารณาเบิ่งเอาเดี๋ยวถ้ารอฟังโค้งสุดท้ายคุณ
สำหรับแนวทางตัวเลขนะครับคนสามร้อยกว่า เหลืออยู่แค่สองร้อยห้าสิบสี่ท่านนะครับสำหรับแนวทางตัวเลขตาฟันแม่น ยังยืนยันคำเดิมนะครับ แต่ว่ามือ
ย้อนตะขออันนี้แหละค่ะกับบ่ตีเพิ่นเนาะแต่แต่ว่ามัน มันมีคุณค่าเนาะค่ะกันผู้ใดศรัทธากะ ลองลองลองสั่งเบิ่งแล้วก็ลอง ลองเอามาใส่เบิ่งว่ามันเฮาสิถือเลขบ่ค่ะ
เบอร์โทรหน้าจอเนี่ยเนาะ
ฮะเบอร์โทรก็อยู่หน้าจอเพิ่นแล้วค่ะเด้อ
ดีดีครับดีหลี
แม่น ดีอีหลีนะค่ะ เพราะว่าหยังเห็นบ่นี่หากับมาเห็นบ่งวดบางยานี่ ศูนย์กับมานี่เห็นบ่แต่ว่าบ่มักศูนย์ค่ะ <laughs> แม่นอยู่ในกระเป๋าตลอดเนี่ยค่ะ
ครับ
เงินกับบ่ขาดกระเป๋าเด้อค่ะเด้อเพราะเพราะมันสิขาดมันกับเกี่ยวมากคือเก่าค่ะย้อนตะขอสร้างอันนี้ค่ะ
ที่ขาดในกระเกียวมันก็เขา
อืม
เกี่ยวมากคือเก่าค่ะบ่แม่นเกี่ยวสร้างได้จังเดียวเกี่ยวเงินมาใส่กระเป๋าเฮาก็ได้ค่ะจ้า
ครับ
ลองเบิ่งนะคะเด้อมักก็ซื้อมาค่ะ
บูชาไม่ได้เบอร์โทรหน้าจอเนาะ
ลองเสียงโศกลองเบิ่งเนาะ นี่นะคะเบอร์โทรหน้าจอนะคะเด้อ ผู้ผู้ผู้ขายก็รอรอเด้อเจ้าค่ะ
น่าน อ่าสาธุสาธุ
นี่แหละค่ะ ผู้ขายก็รอรอ เห็นคนรอมาได้ยังจินดาก็เลยได้สั่งเพิ่นนะคะไว้เอามาไว้ในกระเป๋าค่ะทิ้งโตกับถือเลขค่ะ
ท่านใดสนใจเช่าบูชาตะกรุดลกช้างตะขอช้างมงคลนางกวักหนังช้างมีไว้ติดเนื้อติดตัวจะบรรดาลโชคลาภการเงินการงานการค้าการขายไม่ดีดวงตกท่านใดซื้อหวยผิดผิดถูกถูกซื้อบนออกล่างซื้อล่างออกบนท่านใดสนใจเพียงท่านแจ้งชื่อที่อยู่และเบอร์โทรเรามีบริการเก็บเงินปลายทาง